สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพุธครับวันพุธที่ 22 เดือนตุลาครับ ปีพ.ศ. 2568แล้วครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ มีแนวทางครับ มีแนวทางเป็นตัวเลขของลาวเนาะครับเนาะครับมื้อนี้ก็เป็นวันพุธครับ ทางลาวพุ่นล่ะครับ เป็นตัวเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ครับเป็นจังไดครับงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้ว ครับทางเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนาจับไปงวดที่แล้วครับ ตัวเลขของเซียนนอนนา งามครับ มางาม สำหรับงวดที่แล้วครับ สวยๆงามๆเลยครับ ครับเลขที่ออกงวดที่แล้วนะครับเนาะครับเลขที่ออกงวดที่แล้วเป็นเลข ที่ออก7480 7480ครับ74ครับ74นี่เป็นเลขล่างครับ เลขล่างเนาะครับเนาะครับ ครับลูดไปที่17ครับเก่งไปที่1 2178 2178 7กับมาครับ8กับมา ครับ7กับ8อยู่คนละฝั่งครับ2178เป็นเลขวินครับ เขาลูดได้ครับเขาลูดนะครับเนาะครับได้ลูดอยู่ครับเซียนนอนนาลูด1กับ7 11 17 16 77 78 72ซะบัดนี้ครับ เอาออก74นะครับเนาะครับครับ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับพิจารณาเบิ่งเอาครับ ครับเพิ่นให้รูดมากกะ เลขวิ่งเลขรูดเข้าตลอดครับเข้าคู่งวดครับสำหรับเซียนนอนนาครับ บางเที่ยก็จับคู่แม่นครับบางเที่ยก็จับคู่หลุดไปครับ เป็นเลขคำนวณเนาะครับเนาะครับ ยังมากมายบ่ได้ครับ ครับนี่เป็นตัวเลขงวดที่แล้วนะครับเด้อครับวันที่20ตุลา ครับ ครับมาฮอดแล้วครับบัดนี้ได้มาแล้วตัวเลขเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้เพิ่นส่งมาให้ครับ เป็นตัวเลขลาวพัฒนาครับประจำวันที่22ตุลา ครับ ไปนำกันเรื่อยๆเนาะครับเนาะครับเดือน12ตุลา วันที่12ไหมครับบ่แม่นเดือน12ครับลาวพัฒนาได้ครับเด้อครับ ขอขอบพระคุณหลายๆล่ะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับงวดนี้เพิ่นว่ารัฐบาลไทยก็มาเด้อครับเด้อครับกดติดตามไว้ครับ เพิ่นสิปล่อยแล้วครับสำหรับรัฐบาลไทยเซียนนอนนาครับ เป็นงวดแรกของเพิ่นแล้วครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ชื่นชอบในรัฐบาลไทยครับติดตามไว้ครับกดติดตามไว้ครับ เอามา เบิ่งลาวของเซียนนอนนาต่อครับ ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่22แล้วครับ ตุลาคม68เนาะครับเนาะพ.ศ. ครับ ครับสำหรับชุดนี้เซียนนอนนาครับ ให้รูดครับวิ่งรูด ครับตัวเลขรูดไปที่4ครับ4 4กับ1นะครับ4 1 1 4ก็ว่าไปครับเอาเปิดจับมาแล้ว4กับ1ครับ สำหรับเลขวิน1 2 4 0ครับมี4ตัวเลข4ตัวนี่เอาไปจับวินนะครับเด้อครับ เป็นเลขวินนะครับเนาะครับเลขวิน ครับเลขจับคู่ของเพิ่น จับมาแล้วครับสำหรับ2 1กับ4ครับ ครับเก่งไปที่4แล้วครับเด้อครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ วันที่22ครับ ครับนี่เป็นตัวเลข วิ่งเลขลูดครับเลขวิน ครับเอามาเบิ่งที่นี่ครับสำหรับตัวเลขจับคู่ เซียนนอนนาจับมาตัวใดแน่ ครับ เอาไปโชคไปหมานเด้อครับเด้อครับเอาไปร่ำไปรวย ครับสำหรับเลขจับคู่เนาะครับเนาะครับมี1 2 1 2 1 4ครับเพิ่นให้มา6คู่แล้วครับ16ครับ16 16แล้วก็40ครับมักกะจัดนะครับเด้อครับ ขัดกับผ่าน กับเสียงยาพาเลาะกับ นำเสนอครับ เพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงครับ42 สวยงามครับสำหรับเลขชุดนี้48ครับนี่เป็นเลขจับคู่ครับ เซียนนอนนาจับมาให้มี12 14 16ครับ ก็มักตัวใดก็จับครับ40 42 48เนาะครับเนาะครับ ครับ3ตัวครับ3ตัวเพิ่นก็ให้มาคือกันครับ สำหรับเลข3ตัวก็มี442 4 4 2ครับ ครับอันนี้เป็นเลข3ตัวครับ114ครับ114 114งามอยู่ครับ114นี่เนาะครับเนาะครับ114นี่ครับ สวยงามอยู่ครับ ครับนี่ก็เป็นตัวเลขครับตัวเลขลาวพัฒนา ครับเซียนนอนนาเนาะครับเนาะครับเอาใส่โลโก้เพิ่นกัน เซียนนอนนา ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะมื้อแลง 2 ทุ่มครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับนี่เป็นตัวเลขของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับเอามาตอนมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ เป็นลาวพัฒนาครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้มักล่ะครับผู้คัดกระพันครับ สวยๆงามๆเอามาตอนมาฝากนะครับเนาะครับ ครับ ประจำวันที่22ตุลาครับเซียนนอนนาลูดไปที่4กับ1ครับ เด่น1รอง4ครับ เด่น4ไหมครับเด่น4รอง1ครับ1240ครับสำหรับตัว1240นี่เป็นเลขวินครับ เอาไปวินเนาะครับเนาะครับ12 14 16 40 42 48ครับ6คู่ครับ ให้6คู่ครับ ก็ตัวเก่งของเพิ่นก็4114แหละครับ4114ครับ ครับอันนี้114นี่เป็นตัวเลขของ ผมมักแหละครับเซียน ทั้งแอดมักเองครับ114นี่เนาะครับเนาะครับ442นี่ก็งามอยู่ครับสำหรับตัวเลข ครับ ครับมีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายละครับทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องละครับขอให้พี่น้อง FC ครับ มันหมานเด้อครับเด้อมื้อแลงครับ2 ทุ่มครับเป็นเศรษฐีใหม่ครับเกิดขึ้นมาครับ ก็เอาไปจับเอาครับ ชื่นชอบเนาะครับเนาะ ครับขอขอบพระคุณหลายๆแหละครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพบกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ